วิธีการติด Synchronize นะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์ เป็นสายไฟมาให้1เส้นนะครับนี่ วิธีติดแล้วก็ เจาะ ตำแหน่งที่เราจะติดที่กล่องก่อนนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ วิธีการเจาะเราก็อาจจะใช้ไขควงนะครับ เคาะลงไปนี่ครับเจาะก่อน ทีนี้เราก็แกะ ฝาครอบกล่อง จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ ก็ ง้างแล้วก็ ดึง นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเก็บเศษ เราจะเห็น ซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ ที่ว่างอยู่ ขั้นตอนการใส่ครับเราก็ ให้เราสังเกตตรงหัวนะครับตรงหัวซ็อกเก็ตมันจะมี ตุ่มออกมาขาสำหรับเกาะ สายจากตัว Synchronize นะครับนี่เป็นตัวล็อก ให้หันตัว เดือยตรงนี้ เข้ามาตรง ช่องเขาจะมี รู สำหรับ เสียบเข้าไปครับ นี่ แล้วก็ดันขึ้นมาครับ นี่ เราก็เอาสาย อีกฝั่งหนึ่งมาเสียบกับ ซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะ คือตำแหน่งนี้นะครับ เราก็ กดเข้าไป นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบคืน ประกอบคืน ใส่น็อต เราก็จะได้ซ็อกเก็ตตัวนี้มา ทีนี้ สำหรับตัว Synchronize นะครับ นี่สายเราก็จะเสียบ เข้าไปตำแหน่งนี้ นี่นะครับตำแหน่งนี้ ที่เราติดตั้งเมื่อกี้ นี่ครับ ส่วนตัว Synchronize ตัวนี้จะไปติดตั้งที่หัวจักรอีกทีหนึ่งครับ ต่อไปก็จะเป็นการติดอุปกรณ์ที่อยู่บนหัวจักรนะครับ อุปกรณ์ที่มีก็จะเป็น ตัว น็อตนะครับ ที่เป็นตัว L สำหรับยึดเป็นขายึดตัว Synchronize อันที่2ก็จะเป็นน็อต ที่จะยึดกับ บูท นี่นะครับที่จะยึดกับบูท ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราแกะ ฝา ตรงนี้นะครับ ฝาที่มันปิดหัวน็อตอยู่นี่เอาไขควง แค่ออกได้เลย แล้วก็ คลายน็อตนะครับน็อตยึดฝาครอบออกมา1ตัว ออกมา1ตัว เราก็ ใส่ ตัวขาที่เป็นตัว L นี้นะครับ เข้าไปแทน หมุนเกลียวเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปให้แนว ของขาตัว L เนี่ยครับ ให้มันทำมุม 45 องศากับตัว เพลาของเครื่องนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาบูท กับน็อต นะครับใส่เข้าไปใน แกนเพลาของตัวเครื่อง แล้วก็ หมุนเข้าไปครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอาตัว Synchronize นะครับ มันก็จะมี รูสวมเข้าไปกับบูทตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวขา ก็ให้เข้าร่องกับตัว L ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ แล้วก็ กดเข้าไปเลยครับ ต่อไปนะครับมันก็จะมีพอเราใส่ตัว Synchronize เข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมีน็อตยึด Synchronize นะครับ2ตัว นี่คือ1ตัว แล้วก็อันนี้อีก1ตัวนะครับ เรายังไม่ต้องยึดแน่นนะครับเพราะว่ามันจะต้อง เซตเข้ากับระบบการทำงานของเครื่องก่อนนะครับเราเอาพออยู่ ทีนี้สายนะครับ สายตัวนี้เมื่อกี้ที่เราทำให้ดูก็คือว่าเราจะต้องเอาสายตัวนี้เข้าไปเสียบกับที่กล่องนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งนี้ นี่ครับ เสียบเข้าไปเลย ส่วนสายแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการ เซต Synchronize ให้เข้ากับตัวเครื่องนะครับ อันดับแรกครับก็ให้เราเปิดสวิตช์ ตัวเครื่องก่อนครับ ให้เราสังเกต ไฟนะครับไฟที่มันเป็นรูปเข็มนะครับ ให้เรากดให้ไฟมัน อยู่ในตำแหน่งที่เข็มปักนะครับ
กดได้เลย กดเลย กดอีก กดอีกทีหนึ่ง
เสร็จแล้วเราก็มา test ที่แป้นเหยียบก่อน เรากดแป้นเหยียบไปข้างหน้านะครับ กดไปก่อนเสร็จแล้วก็ให้เรากด ส้นเท้าหนึ่งครั้ง เพื่อจะให้ Synchronize เขาอยู่ในตำแหน่งที่เข็มยกนะครับ ทีนี้พอได้ตำแหน่งแล้วตัว บูทของ Synchronize เนี่ยให้เราจับ ตำแหน่งไว้อย่าให้เลื่อนนะครับจับไว้ ทีนี้ให้เราหมุนล้อจักรเข้าหาตัว เพื่อที่จะให้ตัว คันกระตุกด้ายตรงนี้ ให้มันขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งสูงสุด เราเริ่มหมุนได้เลยครับ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งสูงสุด เสร็จแล้วเรามา ล็อกน็อตของตัว Synchronize ทั้งหมดมี3ตัวนะครับ ตอนล็อกก็ตรงบูทนี้ห้ามเลื่อน หนึ่งตัว ตัวที่สอง ตัวที่สาม ครบทั้ง3ตัวแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ test โดยการที่ กดแป้นเหยียบไปข้างหน้านะครับ เวลาที่เราหยุดเนี่ย เข็มจะปัก นะครับ แต่เวลาเรากดส้นเท้าเนี่ย เข็มมันก็จะต้องยก นี่ครับ ยกเสร็จแล้วตัวคันกระตุกด้ายก็ต้องวิ่งขึ้นไปอยู่ในตำแหน่ง สูงสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนการ เซตตัว Synchronize ให้เข้ากับตัวเครื่องครับ